โหพี่รอมาแต่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ไม่มีโต๊ะว่างเลยอะ ทำไมวันนี้คนมันเยอะแบบนี้เนี่ย หรือว่าเราไปกินร้านอื่นก็ดีไหม
กินร้านนี้แหละร้านเนี้ยอร่อย คนก็เยอะทุกวันแบบนี้แหละยิ่งช่วงพักเที่ยงอ่ะยิ่งเยอะ รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็มีคนลุกแล้วแหละ
พี่ ดูผู้หญิงโต๊ะนั้นสิ ฉันเห็นข้าววางอยู่บนโต๊ะตั้งนานแล้วอะ หมดแต่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ได้ ไม่เห็นหรือไงว่าคนอื่นเขาก็ยืนรอโต๊ะอยู่เหมือนกันอะ
ฟ้า
นี่คุณ ฉันเห็นนั่งอยู่นานแล้วนะกินเสร็จหรือยัง
อ๋อ ยังค่ะ
ใจเย็นก่อนนะฟ้า
ถ้าคุณไม่กินแล้วอ่ะก็ช่วยลุกออกไปหน่อยได้ไหม ไม่เห็นเหรอว่าคนอื่นเขาก็ยืนรอโต๊ะอยู่อ่ะ
ฟ้า เบาๆหน่อยสิคนอื่นมองหมดแล้ว
พี่ไม่ต้องมาห้ามฉัน นี่ คุณเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่า ถ้าจะมานั่งเล่นมือถือแล้วไม่กินแบบนี้ไปนั่งเล่นที่อื่นนู้นไป ไม่ใช่มานั่งแช่ในร้านอาหารแบบนี้
ก็ฉันยังไม่อยากกิน ถ้าฉันอยากกิน ฉันก็กินเอง นี่คุณมายุ่งอะไรด้วยคะ
พอเถอะฟ้าอย่ามีเรื่องกันเลย
นั่งนานขนาดนี้ สงสัย ลากคงงอกแล้วล่ะมั้ง ถึงลุกให้คนอื่นไม่ได้อะ
นี่เงินค่าข้าวนะคะ
นั่นไงโต๊ะว่างแล้วเราไปนั่งนู่นกันเถอะฟ้า ไป ไปนั่งนู่นกัน นั่งก่อน
คนอะไรน่าเกลียด เห็นแก่ตัวชะมัด
พอเถอะฟ้านี่เราก็ได้โต๊ะนั่งแล้วไง ใจเย็นก่อน
เดี๋ยวเก็บจานให้นะคะ สั่งอาหารได้เลยนะคะ
มาสั่งอาหารกันดีกว่าร้านนี้ของอร่อยเยอะเลย
เออ แม่ค้าครับ เห็นข้าวที่วางอยู่บนโต๊ะนี่ไหมครับ
ไม่เห็นนะคะ
สงสัย คงเก็บไปแล้วละมั้ง
คุณคะ อาหารของคุณอยู่นี่ค่ะ พอดีว่าฉันเห็นว่าคุณรีบออกไป ฉันก็เลยนั่งรอที่โต๊ะไว้ให้อะค่ะ
ใจเย็นนะครับลูกค้าใกล้จะได้แล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
กะเพราหมูกรอบค่ะ
ขอบคุณครับ ไม่ได้กินข้าวทั้งวันขอกินข้าวหน่อยเถอะ
ออเดอร์240ได้แล้วนะคะ
เออ ของผมเองครับ
นี่ค่ะ
แม่ค้าครับข้าวเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับมากิน
ได้ค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ งั้นผมขอนั่งทานข้าวตรงนี้ได้ไหมครับ
คุณ คือ อาหารบนโต๊ะมันเย็นแล้วอะค่ะ ฉันก็เลยสั่งใส่กล่องไว้ให้ ขอโทษนะคะ ข้าวกล่องเสร็จยังคะ
ได้แล้วค่ะ นี่
ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ฉันจ่ายเงินให้แล้ว
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เห็นไหมฟ้า สิ่งที่เราเห็นน่ะ อาจไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้
เออ คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ว่าคุณเห็นแก่ตัว ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ ถ้าฉันเป็นคุณ ฉันก็อาจจะพูดแบบนั้นเหมือนกัน